สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ โอเค บีทำคลิปนี้มาขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดให้บี แล้วก็บีขอ พรที่ทุกคนให้มานะคะ กลับไปยังสู่ทุกคนคือแบบมีความสุขร้อยเท่าพันเท่า แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยทุกคนเลยนะคะ คือไปเรือคือมันสนุกมากเลย ถ้าได้ไปกับเพื่อนก็คงจะแบบสนุกไปมากกว่านี้ นี่ก็สนุกมากพออะไรเงี้ย คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ บีว่าบีไปแบบหลายครั้งมากเลยนะ คือแบบไปจะ สิบกว่าครั้งแล้วพูดถึงอะก็คือแบบยังสนุกเหมือนเดิม เพราะว่าที่นู่นมันจะอากาศดีกว่า แล้วก็ของบางอย่างก็อาจจะถูกกว่าอะไรเงี้ย แน่นอนอะถูกกว่าแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงยังจะแบบ ราคามันเพราะมันเป็นของซาร่าพวกอะไรอย่างเงี้ยราคามันก็คงแบบก็เกือบเกือบจะเท่าๆกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือของอย่างอื่นคือมันถูกกว่าแล้วแหละพูดถึงแล้วก็พวกเครื่องดื่มพวกอะไรเงี้ยก็ถูกกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็คือไปหลายที่มากคือเดินเดินเดินคือเมื่อยเพราะว่าเดินและอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวันเสาร์ใช่ปะคือเราซื้อเป็นแพ็กเกจ เราซื้อเป็นแพ็กเกจนะคะก็คือ มันก็จะรวมไป เป็นมันก็คือจะรวมประมาณ 99 ยูโรค่ะบีจ่ายไป 99 ยูโรแล้วก็ มันใน 99 ยูโรก็จะรวมค่ารถบัสอะไรเงี้ยรถบัสแต่ว่าคือออกตั้งแต่ คือหมอเขาจองผิดอะค่ะคือเขาบอกว่าอุ้ยบีขอโทษทีคือจองจริงๆแล้วอะรถบัสควรจะออกจากแถวบ้านบีอะ6 โมงเช้าแต่เขาจองอีกของบริษัทหนึ่งมันก็เลยคือแบบออกเช้ามากก็คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็รถบัสมาจอดแถว สถานีรถ ไฟตรงนั้น ตี 5แล้ว บีก็ขึ้นรถตี 5แล้วก็ไปถึงเฮลซิงกิแล้วก็เรือมันก็ออกตอน8 โมง 8 โมงครึ่งอะค่ะนั่นแหละมันก็รวมไปถึงมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะมีรวมค่ารถบัสแล้วก็อาหารเช้าคืออาหารเช้าดีมากคือแบบมีทุกอย่างให้เลือกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พออาหารเช้าเสร็จปุ๊บเราก็ ช้อปปิ้งไม่รวมอยู่แล้ว <laughs> ช้อปปิ้งไม่รวมแล้วก็จะรวมอะไรอีกรวม บุฟเฟ่ตอนเย็นหลังจากที่เราไปเที่ยวในเมืองแกเป็น Old Town นะคะตรงเมืองเก่าแก่ของเอสโตเนีย กลับมาเสร็จปุ๊บเราก็มากินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยมันก็จะรวมในราคาบุฟเฟ่ต์เลยเงี้ย2 ชั่วโมงค่ะมีเวลานั่ง2 ชั่วโมงก็มีทั้งไวน์มีอะไรคือครบครบครบทุกอย่างเลยบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีพวกกุ้งพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะเป็นแบบของบ้านเราเงี้ยแต่เสียอย่างคือไม่มีน้ำจิ้มมันบีกะจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปก็เริ่มไม่เอาไปดีกว่า <laughs> กลัวถุงน้ำจิ้มกลัวถุงน้ำจิ้มแตกแล้วมันจะเหม็นน้ำปลาไงบีก็เลยเออไม่เอาดีกว่า <laughs> เราเล่นแต่ถ้าเอาไปได้ก็คงจะดี <laughs> ถ้าไปเป็นกลุ่มกับเพื่อนคนในคือเปิดกระปุกออกมาคนก็คงจะแบบฝรั่งก็คงจะแบบแตกตื่นเฮ้ยกลิ่นมาจากไหนอะไร ก็สนุกสนุกมากๆเลย <laughs> แล้วกลับมาถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนแล้วบีเพิ่งตื่นตอนเช้าวันนี้ตอน 10 โมงเช้าแล้วก็รีบขับรถตรงดิ่งไปที่ร้านขายของมือสองแล้วก็ ไปบ้านพักร้อนต่ออะไรเงี้ยไปดูปลาวันนี้ได้ปลามา2ตัวค่ะได้ปลาสู้ตริเดี๋ยวบีจะลง รูปให้ดูนะคะตอนสุดท้ายว่าหน้าตามันเป็นยังไงคือมันดีมากเลยปลามันตัวใหญ่บีว่าเนื้อมันก็เยอะแต่ว่ามันเป็นแบบ อะไรอะ ไอเนี่ยมันนะคะไออะไรนะ หนังมันอะมันจะเป็นแบบเมือกตลอดคือล้างยังไงก็ล้างไม่สะอาดให้ล้างเกลือก็ล้างไม่สะอาดคือบีทำทุกอย่างกับเพื่อนมาแล้วแล้วสรุปว่าพี่คนไหนคนหนึ่งเขาทำมาเขาคือแบบว่าคือมัน เอาลงต้มทั้งตัวเลยก็คือเอาพวกไส้ในพวกอะไรมันออกเงี้ยก็ลงต้มทั้งตัวเลยแล้วพอลงต้มเสร็จปุ๊บแล้วไอ เกล็ดมันนะคะมันก็จะลอกออกหนังมันอะคือลอกออกจากไอ เนื้อปลาเลยคือมันดีมากแล้วเขาเอาไปทำน้ำยาขนมจีนเลยงั้นมันก็ฟูแบบอุ้ยสวยมากเลยคือแบบแล้วอร่อยด้วยพูดถึงขอบคุณพี่คนไทยคนนั้นที่แบบว่า หาแบบ สรรหาแบบอะไรเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยดีๆเพราะว่าคนฟินเขาไม่ค่อยกินเลยพูดถึงอะเพราะมันอาจจะคาวด้วยมั้งเพราะเขาทำไม่ค่อยเป็นพูดถึงปลานี่คือแบบคล้ายๆแบบไม่ค่อยกิน โอเคเดี๋ยวบีจะไปตำแตงแล้วเดี๋ยวก็ไปดูการทอดหนังปลาแซลมอนนะคะที่บีตากไว้ก่อนนะบีตากประมาณ 3 ถึง 4 วันก็เกือบอาทิตย์ได้พูดถึงเพราะว่าคือบีตากหนังปลาแซลมอนใช่ไหมตากตรงเนี้ยระเบียงบ้านเนี่ยแหละแล้วพอตากแล้วมันก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยน้ำมันมันก็เริ่มออกจากหนังปลาพี่ก็เฮ้ยได้ไงอะไรเงี้ยจริงๆเพราะปลาแซลมอนมันก็เป็นแบบ มีเป็นน้ำมันเยอะน้ำมันปลาเยอะแต่มันก็เป็นน้ำมันปลาที่ส่วนดีอะไรเงี้ย บีก็ไปทอดเมื่อกี้ นะคะเดี๋ยวไปดูมาทอดเดี๋ยวไปดูตอนทอดกัน <laughs> เลยว่าจะเป็นไงแล้วก็จะมีตำแตงด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือหนังปลาที่บีอันนี้ยังไม่ทอดนะพูดถึงอ่ะอันเนี้ยที่ตากแห้งมาเนี่ยค่ะคือหนังมันอ่ะไม่ใช่น้ำมันปลาค่ะนี่มันออกเรื่อยๆเห็นไหม คือแบบ พี่ไม่รู้อ่ะแต่คือมันแห้งดีมากเลยนะ เนี่ยค่ะ คือยังเป็นเยิ้มๆอยู่เลยอ่ะเป็นน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนฝั่งนี้ก็ยังโอเคเดี๋ยวกินกับตำแตงค่ะ แล้วสามีกำลังจะย่างไส้กรอก ไหนลองดูอันเล็ก อุ้ย คงต้องทอดทีละอุ้ยทำไมมันแบบอย่างนั้นนะ ตอนนี้มันมีแยเกียโกแยเกียโกในภาษาฟินแลนด์ภาษา อังกฤษก็คือไอฮอกกี้นั่นเองคือเขากำลังแบบฟินแลนด์ตอนนี้ โอ้ยเศร้ามาก 4-0 ละบีเลยไม่อยากบีเลยไม่อยากดูก็เลยมา ทอดดีกว่า บีว่าคงไม่นานนะเนี่ยจะเสร็จละ ด้วยความที่แบบมันแห้งมากไงมันก็เลยแบบ สุกเร็วมั้งหรือเปล่า เอานี้ใส่ อุ้ย เหมือนในนี่เลยเนาะเหมือนทอดอะไรนะปลาหมึกอะ พอละเดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวมันจะไอ้นี่อะไรนะขม ถ้ามันสุกมามันจะขมมันเหลือแค่นี้เองอะโอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย ทำไมปิดเดียว
Jälkiviisaus on aina helppoa, mutta tietysti näin tässä kohtaa
บีไม่น่าใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้เลย
mukavampi, että ei ole tarvinnut tulla kokemaan toista kertaa tätä asiaa tässä turnauksessa.
คิดถึงแบบก๋วยเตี๋ยวเลยอะ หนังปลาบีชอบกินหนังปลาใส่กับกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยดี สุกแล้วมั้งเนี่ยสุกแล้ว แล้วก็แผ่นใหญ่เดี๋ยวมาดูแผ่นใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้ย ทำไมมันโหดไปอย่างเงี้ยเฮ้ย เฮ้ยมันใช่เหรอ อ้าว อ๋อหดแล้วก็ค่อยคลายออกเงี้ยเหรออย่างงี้ก็ได้เหรอ เออหดแล้วก็คลายออกดู <laughs> เดี๋ยวบีเบาไฟหน่อยสิ เบาไฟเหลือสี่เมื่อกี้ไฟร้อนมาดูจะสุกแล้วค่ะเออหดแล้วก็คลายออกแต่ว่ามันก็ยังเล็กอยู่ดี เอาปิดไฟเลย อ๋อหดแล้วก็คลายออกเออ อ้าวสุกแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยไม่ โอ้ เรียบร้อย ค่ะอันนี้คือปลา ซูตริเดี๋ยวบีลงให้ดูนะคะเดี๋ยวบีลงชื่อไว้ให้ซูตรินะคะปลามันจะเป็นแบบหนังแบบเนี้ย หนังมันจะหนามากเลยแล้วเนี่ยค่ะเมือกมันก็จะออกเรื่อยๆเนี่ยคือล้างไงก็ไม่สะอาดไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าหนังมันแต่ว่าเนื้อมันสวยมากเลยนะเนื้อออกเป็นสีชมพูขาวชมพูอะค่ะสวยมากเลย นี่ตัวใหญ่ด้วย วันนี้บีก็ได้มาเพิ่ม2ตัวแต่จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยได้มาเมื่อ2วันก่อนค่ะเมื่อ2วันก่อนได้1ตัวแล้วก็วันนี้ได้2ตัวแต่ว่าวันนี้เอาไปให้พี่คนไทยแล้ว ให้เขาทำอาหารเพราะเขาจะทำขนมจีนค่ะต้มคือต้มทั้งตัวแล้วก็ลอกหนังมันออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเฉพาะเนื้อค่ะอันนี้ก้างก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ทำน้ำยามันจะฟูมากเลยอร่อยบีก็จะทำน้ำยาขนมจีนแต่ว่าบีทำไม่ค่อยเป็นไงเดี๋ยวบีจะ ครั้งที่แล้วก็ได้เททิ้งหมดเลยเซ็งมากเลย เดี๋ยวจะลองทำดูอีกทีนึง นะคะเนี่ยประมาณเนี้ยตัวเนี้ย คือมันดีมากเลย Smiling fish. <laughs> Kiitos.
Näissä on jotkut.
Todella rapea.
Näissä on pohjassa tämmöiset kumit näissä.
Varo.
Nämä kumit on hyvät. Hitto kun Pulju tekisi yhden maalin, se olisi ihan kiva.
Mitä? Ja vielä yksi.
Puljujärvi. Olisi ollut kiva, jos Puljujärvi olisi tehnyt maalin.
Kuka hän on? Uusi pelaaja vai?
No onhan se
Ollut jo.
nuorten maailmanmestari siellä. Mikä Puljujärvi pelasi silloin siinä, mikä voitti. Joo, meni maali, Suomen maali.
Hitto. <laughs>
Mm.
Voi voi. Maista Juhan. Hyvä. Tää ei paha. Kuin mitä mä luulen. Iso. Tää puolet. Ei, se on iso pala. Se on iso mulle.
Niin. Ah.
Puolet vissi jo. <laughs> Iso.
Mm. No, kippis. Aika hieno.
Hieno keli. Hyvä.
Niin, ja siis aika komea on terassi siellä.
Mä oon sanonut jo 2 vuotta sitten laitetaan. Laitetaanko?
Muistatko, tää on nyt maksanut tähän asti jo 5 tonnia.
<laughs>
Jokunen tunti on mennyt tuohon suunnittelutyöhönkin. Ihan oikeasti ne tyypit, jotka täällä kävi, niin ne oli kyllä niinku tarjos kans ihan mitä sattuu. Siis oikeasti.
Ai mistä firmasta?
No molemmista firmoista täällä kävi kaksi ja sitten viimeinen mä sanoin sille toisen firman kaverille, että voisiko se panna tuosta päältä, että joo, no joo. Sanoin mä sille toisellekin, mutta niillä ei ollut sellaista kykyä. Se oli opettavainen juttu kyllä. Siis toisin sanoen, siis ainahan asioita voi tehdä silleen, että isolla rahalla. Että iskee 10 tonnin pöytään ja sanoo jollekin, että suunnittele ja tee. Sitten jos suunnittelee ja niin kuin tuunaa ja palotelle, niin kyllä mä väitän, että on 50% siitä hinnasta, mikä olisi pitänyt maksaa, jos
Mm.
olisi sanonut jollekin, että suunnittele toi ja hoida homma.
Totta.
Mutta siinä menee paljon aikaa. Kalenteriaikaa myös.
Mm.
Kaikissa asioissa. No ikävä, kun Venäjä pääsi tuon yhden maalin tekemään.
Mm.
Vaikka ei Suomikaan olisi tehnyt, mutta olisi ollut kivempaa kuunnella, kun se olisi ollut loppuun asti 4-3. No, oli miten oli, mutta se nyt on kuitenkin jo Suomi nyt sinänsä niin kuin se 10-0 olisi niin kuin aika hirveä.
Joo. Sitä mä pelkään. No, mitä sanoit tästä
No kyllä tätä.
kalanahasta? Se on aika hyvää. Se on niin kevyttä.
Eiköhän tää on rasvassa valmistettu.
Siellä se isässä mun piti laittaa oikeasti niin vähän
Joo. Ei tää maultaan huono.
öljyä siinä pannulla. Mm.
Maalikulmalle kiekkoa, Kiselevich taklaa siellä Mika Pyörälää. Sitten tulee vuorostaan Katchev kamppailemaan sieltä, Katchev kiekko nostaa sieltä itselleen. Ja Venäjä pääsee pikkuhiljaa nyt paineesta ulos, mutta syötöt eivät mene kohdalleen. Hietanen Teleikin hänen kimpussaan, Hietanen sinne pakkikaverilleen Lehtoselle ja sitten on todella huono, erittäin huono luokaton syöttö ja Nikushkin. Osala puolustaa mainiosti maalin edessä, saa Nikushkinin peräänsä.
Tulista. เผ็ดไหม
Osala edelleenkin, joka on näitä isompia pelikavereitaan vastaan, vaikka ei tässä valitettavasti pelaaja ei olekaan kuin Antiikin, niin on pelannut kyllä todella hyvin.
Kyllä ne pärjää.
Suomalaispelaajihan KHL:ssa tällä kaudella pelasi yli 40. Nyt Venäjä on vähän saanut omaa peliänsä rauhoitettua ja tasannettua, ja niinpä Suomi ei ole todellisiin maalintekopaikkoihin
All
โอเค
eikä vetopaikkoihin juurikaan päässyt.
ไปแล้วนะคะถ้างั้นน่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Vajaa 9 minuuttia vielä peliä jäljellä.
คลิปเปิดถุงช็อปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Kemppainen lyö kiekkoa, siinä on Panallinkaan ei liikuta yhtään mitään.